สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเฌอแตมเช่นในเทอมนี้นะ นั่นก็คือที่น้องแบบ มีการแสดงค่ะ มี school concert มีคอนเสิร์ตของโรงเรียน Changphueak นะนางก็ บอกว่าตอนแรกเนี่ยนางได้รับบทอื่นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่นางแบบนางก็ภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็มาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าเนี่ยนางนะได้รับบทเป็นนางฟ้านะคะ ซึ่งจะแบบท่องสคริปต์ของเพื่อนทั้งห้องได้เลยนะ ซึ่งคุณแม่ก็ กังวลใจนิดหน่อยเพราะว่าน้องแบบมีหยุดเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลายเป็นว่า นางก็สามารถท่องสคริปต์ของเพื่อนได้จริงๆ แล้วก็เจ้ากี้เจ้าการทำเป็นแบบ ผู้จัดการเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบสมมติเพื่อนช็อต feel ลืมบทนางก็จะแบบพูดเสริมนะ แล้วก็เพื่อนลืมอุปกรณ์ prop บนเวทีแล้วนางก็จะแบบอันนี้อันนู้นอะไรอย่างงี้นะคะ นางก็จะเป็นสายแบบว่า คือตอนแรกเราก็รู้นะว่าลูกเราเนี่ยมีความ เหมือนแบบว่าสดใสในแบบของเขาอยู่แล้วที่บ้านนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะไม่ได้แสดงความสดใสออกมากับ สาธารณะหรือที่โรงเรียนนะ แต่ว่าเทอมนี้ก็คือชัดเจนว่าน้องเนี่ยแบบ มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็กล้าแสดงออกต่อหน้าคนมากๆด้วยนะ แล้วก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ด้วย ในการได้รับบทของเขาอะนะคะ แล้วก็ ในเรื่องโดยรวมก็คือน้องนี่เข้าสังคมได้ดีขึ้น ก็ยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยนะคะค่ะ รู้สึกว่าแบบ โรงเรียนเนี่ยมีส่วนช่วย ให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนเป็น mentor ให้คุณพ่อคุณแม่จริงๆอะว่าลูกเรา มีข้อเด่นมีข้อด้อยตรงไหน คือบางทีเนี่ยเราไม่ได้ต้องการทราบข้อเด่นของลูกเราอย่างเดียว การที่เรารู้ข้อเด่นข้อดีของลูกเราเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจเหมือนดีใจนะคะที่ได้ยินแต่ว่าเราก็อยากทราบด้วยว่าเขาต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไง หรือว่าบางทีมันต้องมาแก้ที่บ้านหรือแก้ที่พ่อแม่อย่างเงี้ย คือโรงเรียนก็จะช่วยแนะนำอิงก็เลยรู้สึกว่าแบบพัฒนาการของน้องที่เกิดขึ้นที่ชัดเจนมากๆเลยตั้งแต่เทอม1นะคะ เทียบกับเทอม3นี่คือเหมือนน้องโตขึ้นมากเลย คือหลักๆเลยเนี่ยก็คือโรงเรียนช่วยนะ โรงเรียนช่วยทั้งที่ปลูกฝัง mindset เขาที่โรงเรียน แล้วก็มา brief คุณพ่อคุณแม่ ให้ไปปลูกฝัง ระยะยาวต่อที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นการดึงศักยภาพของน้องออกมา ดึงความเป็นตัวตนของเขาออกมา แล้วก็ทำให้เขามั่นใจที่เขาจะเป็นตัวเองแบบเนี้ยอิงรู้สึกว่ามันสำคัญมากค่ะสำคัญมากในระยะยาวที่เขาจะต้องแบบเรียนรู้ต่อไปอีกหลายๆปีเลยค่ะ คือรู้สึกภูมิใจในตัวเขา ไม่ได้ภูมิใจที่เขาแบบจะต้องเก่งเกินคนอื่นหรืออะไร แต่ภูมิใจที่เขาเป็นตัวเอง แล้วก็ภูมิใจที่เขามั่นใจในตัวเอง มั่นใจที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมา อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ภูมิใจในตัวเขามากนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครู ทุกท่านจริงๆที่เหมือนแบบเข้าใจในตัวน้อง เข้าใจว่าเชอแตมเป็นเด็ก แบบเนี้ยมีพฤติกรรมแบบนี้มีลักษณะนิสัยแบบนี้แล้วก็ช่วยกันดึงเอาแบบศักยภาพของเขาออกมาซึ่ง ถ้าเป็นเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ดูแลกันเองแล้วก็ไม่ได้รับการ guideline หรือ mentor ที่ดีจากโรงเรียนก็ ไม่น่าจะได้น้องเชอแตมคนนี้ออกมานะคือเขาเป็นตัวเขาแบบนี้แต่เราดึงออกมา ใช้ประโยชน์ของความเป็นตัวเขาเองเนี่ยออกมาได้ shining มากๆเลยในสายตาของคุณแม่คือเขาภูมิใจในตัวเองค่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเราทำเองไม่ได้โรงเรียนต้องช่วยมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะก็คุณแม่ของน้องแปมห้องต้นกล้านะคะ ที่น้องมาเข้าโรงเรียนเนี้ยค่ะสิ่งที่แบบ แตกต่างไปเนี่ยสิ่งที่น้องได้มาในตอนนี้ก็คือจากเมื่อก่อนน้องเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเนาะหรืออย่างเวลาที่แบบไปเล่นข้างนอกอะค่ะเขาก็จะไม่กล้าคุยกับคนอื่น อย่างเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็คือช่วย เสริมเขาตอนนี้เขาก็จะแบบกล้าคุยกล้าเล่นกับเพื่อนคนอื่นหรือพี่คนอื่นซึ่งก็ทำให้แปมอะค่ะเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็มีแต่คนอยากมาเล่นด้วยอะค่ะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่แบบเขามาเล่าให้ฟังว่าแบบวันนั้นเล่นมอญซ่อนผ้ากันเพื่อนเนี่ยเอาผ้ามาวางให้แต่เขา ครูก็เลยบอกเขาว่า ก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นที่รักของเพื่อนๆไงแล้วพอเขากลับมาเล่าให้ฟังอะแม่ก็เลยแบบว่าหัวเราะแม่ก็บอกเขาว่าก็เนี่ยเพื่อนๆรักหนูเขาก็เลยอยากให้หนูเป็นคนไล่เขา นั่นแหละค่ะมันก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แบบเราก็ประทับใจ ค่ะแล้วก็ประทับใจในโรงเรียนและคุณครูเนาะที่ช่วยหล่อหลอมแล้วก็ ขัดเกลาลูกเราให้ออกมามีตัวตนที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ